มกด ใช้ค่าอะไรแล้วพี่
เอาของเราค่ายอะไร
กอรุ่งเดี๋ยว
เอาแล้วไง
กอรุ่งธนเกียรติป่ะ
กอรุ่งธนเกียรติครับหรือ
เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนมากี่ค่ายแล้ว
ช่วงนี้ฮอตครับเขาซื้อซื้อเยอะครับ
เขาซื้อเยอะโอ้โหค่าตัวดีเลยใช่ไหม
ครับ
อืมวันนี้มาซ้อมอยู่ที่ไหนไฟนี้
ซ้อมอยู่เดชรัตครับ
อืมแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมที่นั่น
มีเฮกต้ามีเดชฝั่งโขงมีเทพทักษิณครับ
ก็คือพวกโอ้เยอะเนาะ
ครับ
อืมตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบเอ็ดครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่ามวยไฟเตอร์ครับ
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับชาชัย
ครับ
เคยเจอกันมาไหม
ไม่เคยครับ
ตั้งแต่ต่อยนี่ยังไม่เคยเจอกันเลยเหรอ
ไม่เคยครับ
ไฟแรก
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ไม่ครับแต่ ลูกพี่เทรนเนอร์ครับ
อ๋อลูกพี่ดูแต่เราเลยไม่ได้ดู
ผมไม่เคยดูครับ
อืมแล้วลูกพี่ได้บอกว่าเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็มวยเดินครับบู๊เหมือนกันครับ
อ่าแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ เตรียมตัวรับมือมาแล้วครับ
ก็คือไปเรื่อยๆตามสไตล์เนาะอย่างไฟล่าสุดที่เราต่อยไว้ที่
ครับ ที่นี่ครับ
ที่นี่เนาะวันนั้นเจอใคร
เจอเพชรศักดิ์ชัยครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
ไปพลาดแพ้คะแนนเขาแพ้แบบไงขาดเลยหรือว่ามาปลายๆหลุด
ปลายยกสี่ครับ
อ๋อไปพลาดปลายยกสี่วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกครับ
แล้ววันนี้
ร้อยยี่สิบห้าครับ
ก็เรื่องน้ำหนักไม่มีปัญหาเมื่อเช้ามาเกินอยู่เท่าไหร่
ไม่มีปัญหาครับ ปอนด์หนึ่งครับ
ปอนด์หนึ่งนี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
คือสบายๆเลยอืมแล้ววันนี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลคุมมาไฟนี้
ถ้าลดทั้งหมดก็ห้ากิโลแต่คุมมาเหลือสองกิโลครับ
อืมก็ไม่มีปัญหาละสบายๆเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วเนี่ยประมาณที่ต่อยมาเลยตั้งแต่อยู่เพชรสี่หมื่นอยู่โอ้โหหลายค่าย
ไม่มีครับ เยอะครับ
หลักร้อย
น่าจะติดอยู่
นะอ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
นครศรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็วันนี้ครับผมมรกตนะครับก็อยากให้ เข้ามาเชียร์เข้ามาติดตามกันได้ครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
เต็มที่ครับ
วันนี้ผิดหวังไหม
ไม่ผิดหวังครับ
เกิดไม่เกิดวันนี้เกิดไม่เกิด
เกิดนะครับ
ต้องเกิดแล้วนะ
ครับ
ไม่เกิดนี่กลับค่ายไปพี่คิงเล่นแน่เลย
เล่นแน่ครับ
ใช่ป่ะเล่นแน่ใช่ป่ะ
ครับ
ไม่พี่คิงคนเดียวเดี๋ยวสงสัยจะเป็นพี่หลวงด้วย
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายขอบคุณครับครับผม
ครับ มรก